สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่โรงเรียนบ้านนาแพงนะคะ ในช่วงโควิด เราจะพามา ดูการคัดกรองนะคะ ของโรงเรียน ก่อนนักเรียนจะเข้าห้องจะเข้าโรงเรียนบริเวณโรงเรียน คุณครูนะคะก็จะมีหน้าที่ในการคัดกรอง นะคะ แล้วก็มีนักเรียนทำหน้าที่เวร ยืนห่างๆหน่อยนะออโต้ ออโต้ห่างๆหน่อยนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิ นะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ ไปลงทะเบียนนะคะ นี่ก็จะสวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะก็จะมีคุณครู เวรนะคะมาทำหน้าที่ ตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิ 35.8 ผ่าน 35.8 ผ่านนะคะ เช้าๆนะคะนักเรียนก็ยัง ไม่ 100% นะคะ ประมาณนี้ เช้านี้อากาศดีค่ะ อากาศสดชื่น ไม่ถึงกับร้อนนะคะอากาศเย็นๆ นี่ค่ะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวแบบ ออโต้ทำงานดีดีทุกวัน36.2 สวัสดีค่ะ 36.2 ล้างมือนะคะล้างมือหรือยังเอ่ย
อากาศไม่ไหนบอก ครับหน่อย ได้หน้ากากนี่
สวัสดีค่ะเช้านี้ที่โรงเรียนบ้านนาแพงนะคะ เช้าเช้า พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พามาชมบรรยากาศเช้าๆของโรงเรียนบ้านนาแพงนะคะ ของวันเปิดเรียน พี่น้อง อากาศ วันนี้ปลอดโปร่ง เย็นสบายนะคะ มีแดดค่ะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับร้อน แดดดี ในช่วงโควิดเนาะพี่น้อง ในช่วงโควิด เป็นเงียบเงียบเหงาเหงาค่ะ เป็นเงียบเงียบเหงาเหงา จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงแม้ว่าตามข่าวนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผู้ติดโควิดนะคะ บ่มีคนติดโควิดค่ะ แต่ว่า ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีการ ป้องกันนะคะ นักเรียน มีหลายๆคนที่ มีญาตินะคะ ที่มีญาติ เดินทางมาจากจังหวัดที่เสี่ยงนะคะ อย่างเช่น จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดระยอง จังหวัด กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะมีการคัดกรอง นักเรียนนะคะ ถ้าสุ่มเสี่ยงนะคะ ก็จะให้นักเรียนได้ หยุดเรียนค่ะ หยุดเรียนไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ค่อนข้างที่จะ เงียบเงียบเหงาเหงา นะคะ ก็ยังเปิดเรียนตามปกติค่ะ ยังเปิดเรียนตามปกติ แต่ว่า กิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ เราก็ งดการทำกิจกรรมหน้าเสาธง นะคะ ไม่ให้นักเรียนได้มารวมเป็นกลุ่มนะคะ งดกิจกรรมหน้าเสาธง แล้วก็ มีการจัดในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีการจัด โต๊ะเก้าอี้ให้ห่างกันนะคะ ข้อดีของโรงเรียนชนบทนะคะ โรงเรียนบ้านนอกนี่เขาจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนจะไม่เยอะค่ะ นักเรียนไม่เยอะ แต่ละห้องเยอะที่สุดก็20นะคะ 20 คน บางห้องก็10 11 12อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการนั่งการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ เราก็ทำได้นะคะ ก็นั่งห่างๆกัน จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้นั่งห่างกัน พอประมาณนะคะ ตามสภาพ ถ้าห้องไหนนักเรียนไม่เยอะก็จะห่างกันหน่อย ถ้าห้องไหน ชั้นไหนที่นักเรียน20นะคะ ก็ห่างค่ะ เมตรหนึ่งนี่ได้อยู่เมตรกว่าๆนะคะ นั่งห่างๆนั่งห่างกัน ตามนโยบายของสพปรอ3นะคะผอ.เขต รวมไปถึงนโยบายของรัฐนั่นแหละค่ะ นะคะ นอกจากนั้นในห้องเรียนนะคะ ก็จะให้นักเรียนสวมหน้ากาก ตลอดเวลา ในการเรียนนะคะ คุณครูก็จะคอย แนะนำคอยดูแลนะคะ ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอด นะคะ ทางโรงเรียนก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ ก็พยายามเตือนกระตุ้นให้นักเรียนได้ตื่นตัว ได้เห็นพิษภัยของโควิดนะคะ อยู่ตลอดเวลา สอดแทรกในวิชาเรียนการเรียนการสอนก็จะสอดแทรก อยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะคะ ยังเปิดโรงเรียนอยู่ค่ะ ยังไม่ปิด นะคะโรงเรียนทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ยังไม่ปิดนะคะ ยังไม่ปิดเรียน เรายังเรียนตามปกติ แต่ว่าเราก็มีมาตรการ ในการป้องกันนะคะ หลายๆมาตรการ อย่างเช่นเช้าๆก่อนจะเข้ามาในบริเวณโรงเรียนนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรอง นักเรียน ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ลงทะเบียน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ และในช่วงโควิดนะคะ โรงเรียนของเราก็ยัง ทำที่ล้างมือ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เป็นจุด ให้นักเรียนได้ล้างมือบ่อยๆนะคะ เอาไว้ทุกอาคาร แล้วก็ วางเจลล้างมือไว้ตามอาคารทุกอาคารนะคะ นอกจากนักเรียนจะล้างมือด้วยสบู่แล้วนักเรียนก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีบรรยากาศค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนบ้านนาแพง นี่ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ยังไม่เข้าห้องเรียนนะคะ นักเรียนก็จะ ทำหน้าที่ของตัวเอง ทำหน้าที่เวร หรือบางคนก็ตามอัธยาศัยนะคะ เล่นกันตามประสาเด็กๆ สิ่งสำคัญที่คุณครูเน้นย้ำก็คือการป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเอง ต้องไม่ประมาทค่ะ ต้องไม่ประมาทในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะ ในจังหวัดร้อยเอ็ด แต่เราก็ไม่ประมาทค่ะ ไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะคะ เราต้องยกการ์ดตลอด อันนี้คือพระพุทธรูปประจำโรงเรียนของเรานะคะ หน้าเสาธงเช้าๆนะคะ แต่ช่วงโควิดเราก็งดกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ อากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ สภาพบ้านนอกบ้านนาเฮาอากาศดีพี่น้อง เด็กน้อยเนาะ เขาก็ม่วนไปตามสภาพเขาค่ะ วันนี้ก็จะพาชมพาเที่ยวพาเดินเลาะโรงเรียนบ้านนาแพง ประมาณนี้นะคะ อยากให้มาเบิงพี่น้อง อยากให้มาเยี่ยมมาชมโรงเรียนค่ะ สภาพของครูบ้านนอก สภาพของครูชนบท สภาพของนักเรียนชนบทค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ